สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะจ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแก้วเคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วหรือยังนะคลิปนี้ขอมาแทนใช้แล้วชอบเดือนกรกฎาแล้วเดือนกรกฎาถ้าไม่ได้ไปไหนเนี่ยคือเดือนกรกฎาแก้วอยู่แต่ในห้องแล้วของอ่ะก็ใช้เหมือนเดิมคือดูใช้แล้วชอบเดือนมิถุนายนก็ได้คือใช้ยังใช้อย่างนั้นอยู่คือยังไม่ได้มีอะไรที่แบบชอบใหม่ๆขึ้นมาหลายคนน่าจะสนใจต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่แก้วซื้อซ้ำยังไม่มีเครื่องสำอางแบบจัดเต็มเครื่องสำอางเป็นอะไรที่ใช้นานมากๆแล้วก็ใครที่แต่งหน้าจะรู้ว่าแบบกว่าจะใช้ลิปหมดแต่ละแท่งกว่าจะใช้อายแชโดว์หมดแต่ละตลับกว่าจะใช้ blush on หมดแต่ละสีมันนานมากคือแบบถ้าซื้อซ้ำนี่คงแบบแต่งหน้าทุกชั่วโมงอ่ะมันถึงจะหมดขอเป็นแบบรวมๆ random แล้วกันก็คิดว่าอันนี้เป็นซีรีส์แล้วกันนะคะของที่ซื้อซ้ำๆนะคะอันนี้เป็นตอนแรกนะของมีไม่เยอะมากของในวันนี้ที่เลือกมาก็มีประมาณ6อย่างเฮ้ย6อย่างเลยนะโยมากันที่อันที่1ท่านั้นคือถ้าเปิดออกมาหลายคนก็แบบโหรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าใครที่ติดตามนะถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามดูไว้ละกันนะคะอย่างแรกคือเดินอันนี้นั่นเองนะคะอันนี้ได้รับรางวัลว่าเฮ้ยฉันซื้อมาทั้งหมด3หลอดแล้วนะคะไม่ได้ซื้อมาทั้งหมด3หลอดคือซื้อใหม่อ่ะ2รอบเพราะว่ารอบแรกอ่ะแบรนด์ส่งมาให้แก้วนะคะเป็นของ TheFaceShop เป็นลิปมันนั่นเองเป็น shea butter นะคะฝาหมุนๆแบบนี้นะคะอันนี้อาจจะเยินนิดหนึ่งแล้วเขาก็เป็นบีบออกมา เป็นโอ้ยบีบไม่มีแล้วอ่ะแก้วจะพยายามหา ออกมาแล้วนะคะคือเนื้อลิปเขาจะเป็นแบบนี้เป็นลิปมัน แล้วก็มันแบบนี้เลย ถามว่า ทำไมถึงชอบตัวนี้เพราะว่ามันเป็นลิปมันที่ ปากไม่แตกปากไม่แห้งปากไม่ระแหงเลยนะคะมีส่วนผสมของอัลมอนด์ด้วยนะคะเพราะเขามีหน้าตารูปอัลมอนด์ตรงนี้นะคะราคารู้สึกว่าจะประมาณ100 ถึง 200 บาทที่โลตัสบางกะปิเขามีช็อปของ TheFaceShop อยู่จำราคาไม่ได้195หรือเท่าไหร่เนี่ย195 บาทนะคะต่ออันใช้สลับลิปมันกันเยอะมากแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เฮ้ยฉันซื้อซ้ำมาอันนี้หลอดที่3แล้วที่ใช้มาก็รู้สึกมันให้ความชุ่มชื้นแต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งคือถ้าใครที่ไม่ชอบให้มือเปื้อนเงี้ยมันก็ต้องใช้ปากอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่แก้วไม่ถนัดคือมันเป็นแบบออกมาเป็นหลอดๆแบบนี้เราก็เลยต้องใช้มือปุ๊บแล้วก็เอามาทาปากนะคะคือถ้าใครที่ไม่ชอบลิปมันที่ต้องใช้มือเกลี่ยก็อาจจะไม่โอเคแต่คือที่แก้วชอบคือแก้วไว้ทาตอนกลางคืนแก้วขาดลิปมันไม่ได้เลยไม่ชอบให้ปากมันแห้งก็คิดว่าน่าจะซื้อต่ออีกนะคะถ้ามันหมดแล้วก็ไม่มีตัวไหนที่แบบมาแทนอะไรพยายามจะซื้อต่ออีกนะคะเพราะว่าอันนี้มันยังไม่หมดมันสามารถเคล้นออกมาได้นะคะก็เป็นอันแรกที่ซื้อซ้ำๆนะคะสำหรับ TheFaceShop นะคะ ต่อมามากันที่ลิป เพราะว่าแก้วเป็นคนที่หลงการทาปากมาก ไม่ว่าจะเป็นลิปสติก เป็นสีสีหรือว่าลิปมันอะไรเงี้ย จะพกติดกระเป๋าไว้เกิน 2 แท่งตลอด เป็นคนที่พกลิปเยอะนะ ถ้าแบบไปไหนข้างนอกที่แบบต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็พกหลายๆสีมันจะได้เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนลุคแบบอย่างเงี้ย ถ้าไม่ทาปากแดงก็อาจจะแซ่บขึ้นมาเลย แต่อันนี้ก็ดูหวานๆนะ เพราะว่าทาปากสีชมพูไง อันนี้ซื้อมาเป็นแท่งที่ 2 แล้ว เพิ่งจะหมดไปแล้วก็ซื้อแท่งใหม่ อันนี้ถ่ายรูปลงไปใน Instagram แล้วFacebook FanPage ไปแล้วหลายคนก็เฮ้ยใช้ดีเหมือนกัน แล้วอันนี้เป็น Maybelline นะคะ Baby Lip ตัว Baby Lip เขาจะมีหลายรุ่นมากๆ มันจะมีรุ่นที่แบบเปิดหัวอะไรอย่างเงี้ยแก้วคิดว่ามันไม่ชุ่มชื้นพอ เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าใช้ไม่หมดนะ ไอ้ที่มันเปิดหัวหรือว่าอะไรอะแก้วไม่แน่ใจอะมันไม่ค่อยโดน packaging มันก็ไม่ค่อยโดน แต่ว่าอันเนี้ยคือ packaging โดนแล้วคือเขามีให้เลือกหลายสีมาก แก้วชอบเป็นสีชมพูเพราะว่าทาปากออกมาแล้วปากก็จะเป็นอมชมพูชมพูเลยเวลาถ่ายรูปบางทีไม่ต้องทาลิปสติกก็สวยเลย เพราะว่ามันมีสีนิดๆถามว่าสีติดทนไหมแก้วไม่มันไม่ได้แคร์เรื่องติดทนไม่ทน เพราะว่าแก้วจะดูเรื่องให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผิวปากไม่ลอก คือเนี่ยคือผิวปากเราไม่ลอกแตกระแหงแก้วชอบแบบนั้นมากกว่า แล้วอันเนี้ยมันตอบโจทย์และราคาไม่แพง แก้วรู้สึกว่าแก้วซื้อที่แท่งแรกไปซื้อกับมุ้ยมานะคะ อันนี้คนละอันแต่นางรู้สึกจะหยิบ2อันนะราคา69มาไม่แน่ใจ คือที่แก้วซื้ออันใหม่เพราะว่าอันเนี้ยมันหักมันแลดูไม่สวยเวลาเราพกออกไปข้างนอกลิปหักก็เลยไว้ใช้ที่ห้องไว้แบบทาตอนกลางคืน อันนี้ไว้พกติดกระเป๋าตลอดเวลาไปกินอะไรเสร็จเนี้ยก็ต้องทานะพอกินเสร็จปากมันก็แห้งใช่ไหมเพราะเรา กินไปหมดทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็ทาซื้อที่โรบินสันเมืองกาญราคา 89 ในท็อปใครที่ใช้แล้วชอบเหมือนกันก็ลองเม้นดูที่เป็นลิปมันอันที่ 2 ที่ซื้อซ้ำอันนี้ก็คือซื้อซ้ำก็ตื่นเต้นตัวเองมากว่าซื้อซ้ำเว้ย100 กว่าบาทก็ซื้อซ้ำก็คือมันดี อันนี้ก็ซื้อซ้ำก็โอเคมันดีคือจริงๆแล้วแก้วใช้ลิปมันเยอะนะ Etude ก็มีแต่ว่าแก้วคิดว่ามันไม่โดนสำหรับแก้วต่อมานะคะ มาที่อย่างที่ 3 อันนี้ไม่ได้ซื้อซ้ำนานแล้วแต่ว่าใช้เกิน 5 หลอดได้นะคะ อันนี้เป็นครีมแต้มสิวYanhee ซึ่งเคยมี review ไปแล้วสมัยแก้วอ่อๆนะคะ คือไปดูได้นะคะ เรื่องสิวๆอะไรเงี้ยแก้วไม่ได้ลองใช้เยอะ เพราะว่าผิวหน้าแก้วไม่ค่อยมีสิวนอกจากตอนมีประจำเดือน ช่วงเนี้ยประมาณเดือน 2 เดือนมาเนี้ยสิวไม่ค่อยโผล่คือโผล่มาน้อยมากโผล่มาช่วงเนี้ยนิดเดียวจริงๆ ก็เลยไม่ได้ใช้มานานแล้ว แต่ว่าจะบอกว่าเป็นครีมแต้มสิวที่ใช้ดีใช้โอเคกลิ่นอาจจะแรงไปหน่อย แต่สำหรับแก้วอ่ะคือมันชินมั้งแต่ว่าให้ใครใช้เขาก็บอกว่ากลิ่นมันแรงแต่สำหรับแก้วคือแบบเฮ้ยไม่ได้มายเรื่องกลิ่น ก็มีขายที่ 7-Eleven ราคา 99 บาท โอเค ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นหรือยังไม่ค่อยได้ดูเลยอ่ะอันเนี้ยก็คือบอกน้องไปว่าแต้มสิวยันฮีน้องก็บอกว่าเฮ้ยใช้แล้วพี่มันไม่โอเคเลยหน้ามันลอกแกก็เอ๊ะมันลอกแกก็เลยบอกว่าเออน้องใช้ยังไงคะทาทางหน้าแกก็บอก แต้มสิวค่ะแต้มแค่หัวสิวพอเพราะว่าทาทางหน้าคือมันรักษาสิวไงมันจะทำให้สิวมันลอกหรือว่าอะไรเงี้ยก็ได้ถ้าใครที่หน้าบางๆเนาะก็ลองแต้มดูแต้มที่หัวสิวนะจ๊ะดูแลตัวกันมั่งนะคะก็คือตัวนี้เลยเป็น NIVEA อันนี้หลายคนอาจจะเห็นในคลิปเพอแล้วก็คลิปใช้แล้วชอบนางก็ยังมาตามมาหลอกหลอนนะคะอันนี้เป็น NIVEA Pearl and Beauty Spray นะคะที่เขาเคลมว่า 0% สารเคมีมันแพ็กเกจมันสวยแล้วมันใช้ง่ายใครที่ใช้เป็นลูกกลิ้งโรลออนหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าบางทีโรลออนเรากลิ้งไปแล้วมันเหนียวเหนอะหนะแต่ว่าไอเนี่ยฉีดแล้วมันไม่เป็นนะคะก็รู้สึกอย่างนั้นแค่นั้นจริงๆไม่ได้รู้สึกเรื่องความขาวกระจ่างใสอะไรอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไปซื้อซ้ำมาแล้วอันนี้คือแบรนด์ให้มาแต่ว่าไปซื้อสีขาวมาซื้อมาผิดจริงๆแล้วคิดว่าตัวเองที่ห้องอ่ะเป็นสีขาวแต่ว่าไปซื้อมาใหม่ก็เป็นอันนี้แต่เขาก็เขียน 0% สารเคมีอันนี้ซื้อมา2อันเลยเพราะว่ามันเป็นแพ็คคู่แล้วมันราคาถูกถ้ากระป๋องหนึ่งมันกระป๋องละ109 บาทแต่ถ้าซื้อคู่มันถูกเหลือ90กว่าบาทก็เลยซื้อมานะคะจากบิ๊กซีแถวเนี้ยแหละแต่ว่าอันเนี้ยคือใช้จนหมดแล้วก่อนหน้านี้ที่จะใช้ไอ้ฉีดๆแบบเนี้ยคือแก้วก็เคยใช้ฉีดๆมาบ้างแล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่โอเคก็แบรนด์เนี้ยแหละแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ชอบรุ่นไหนก็ไม่รู้นะคือเขาก็มีหลายรุ่นใช่ไหมแต่รู้สึกว่าชอบรุ่นนี้นะคะสีขาวที่ซื้อมาใหม่ที่ซื้อมาผิดก็ใช้ดีนะใช้ดีเหมือนกันโอเคแล้วก็ตัวไอเนี้ยคือเขาเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ฉีดคือเขย่าแล้วมันก็ฉีดออกมาเงี้ย แล้วกลิ่นมันหอมๆนะคะมันก็ดับกลิ่นได้ในระดับที่โอเคเลยนะคะแต่ว่าแก้วชอบที่มันเบาสบายแล้วก็ใช้ง่ายไม่ต้องกลิ้งนะคะแค่ฉีดๆนะคะโอเคอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ซื้อซ้ำแล้วก็น่าจะถ้ายังไม่มีตัวไหนมาโค่นล้มก็น่าจะใช้อันนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับNIVEA ต่อมาเป็นสิ่งที่แก้วคิดว่าทำให้ผิวหน้าแก้วดีขึ้นจริงๆแล้วแก้วไม่เจาะจงแบรนด์นะอันเนี้ยบางคนก็บอกว่ามาร์กหน้าบ่อยๆมันไม่ดีมันแบบรบกวนผิวจนเกินไปสำหรับแก้วแก้วมาร์กหน้าบ่อยมากช่วงตั้งแต่กลับจากเกาหลีมามาร์กพวกนั้นแก้วก็คือได้ใช้นะคะแล้วก็มีมาร์กที่แบรนด์ส่งมาให้ก็ซื้อมาเองนะคะก็เป็นพวก mask sheet แบบนี้นั่นเองนะคะที่จะซื้อซ้ำต่อไปเรื่อยๆอันนี้แค่ส่วนหนึ่งอันนี้คือที่เหลืออยู่นะคะแต่ที่ใช้ไปแล้วคืออลังการงานสร้างมากนะคะถามว่าแก้วใช้มาร์กยังไงคือตอนนี้แก้วคิดว่าผิวหน้าแก้วอ่ะคือถ้าไม่ได้แต่งมันก็ดูโอเคถ้าไม่มีช่วงเป็นแบบมีสิวอะไรเงี้ยมันคือผิวหน้ามันดูกระชับแล้วก็ดูเนียนขึ้นจริงๆไม่ได้ขาวแต่ว่ามันดูแบบ ดูมีอะไรก็จะมาร์กหน้าแบบมาร์กอาบน้ำเสร็จก็มาร์กโปะไว้บางทีก็หลับเพลินตื่นมาก็ถึงจะถอดแผ่น sheet mask แก้วชอบเป็น sheet mask มากกว่านะส่วนตัวมาร์ก sleeping mask ก็ใช้ได้แต่แก้วคิดว่าตัวเป็นชีทมันชุ่มกว่าชอบอะไรให้ความชุ่มชื่นมากบางทีก็มาร์กนอนบางทีก็วันเว้นวันบางทีก็อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งบางทีเคยมีทำมาร์กติดต่อกันทุกวันประมาณ2วันแล้วก็หยุดแล้วก็มาร์กอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาร์กบ่อยใช้ค่อนข้างเยอะนะคะแบรนด์ไหนที่ชอบสุดก็ตอบไม่ได้นะนี่ก็คือเป็นแบรนด์ที่ใช้อยู่ช่วงนี้นะคะ Nature Republic ตัวที่สอยมาจากเกาหลีอ่ะคือรุ่นเนี้ยดีมากแผ่นมาร์กใหญ่มากกบหน้าได้มิดมากนะคะก็อันนี้เป็นรุ่นพวกอะไรเงี้ยอันนี้คือเหลืออยู่ประมาณ3แผ่นคือจาก80แผ่นก็แจก FanPage ไปด้วยนะไม่ได้ใช้เองแล้วก็แจกเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่า80แผ่นเหลืออยู่3แผ่นตอนเนี้ยถ้ายิ่งแช่ตู้เย็นนี่แบบ ฟินอะ โอเคแต่ว่าตอนหลังๆอันนี้ก็จะมีมาร์คที่เข้ามาใหม่ก็เป็นตัว TheFaceShop รุ่นที่มันเป็นแบบนี้แล้วก็มีตัวของThe อะไรเนี่ย แบรนด์เนี้ยนะคะที่สั่งมาจากเว็บคอนวีที่เพิ่งเห่อไปนะมาร์คพวกนี้ก็โอเคนะของเขาก็โอเคราคาก็ไม่ได้สูงมาก100 กว่าบาท10แผ่นอะไรเงี้ยแครอทเป็นบรอกโคลี่เป็นอะไรเงี้ยแผ่นมาร์คเขาก็โอเคแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่า Nature Republic แต่ว่ามาร์คเขาก็โอเคแบรนด์ CT ที่สอยมาจากเกาหลีถามว่าใช้ดีไหมตัวว่านหางจระเข้ใช้ดีหมดทุกอันเลยทุกแบรนด์แก้วชอบนะคะส่วนใหญ่ถ้าหยิบเจอว่านหางจระเข้จะมาร์กก่อนเลยแก้วคิดว่ามันช่วยให้ผิวแก้วโอเคกลับไปบ้านแม่ก็ทักว่าผิวหน้าดูใสดูเนียนดูอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกใช่เพราะว่าเรามาร์กหน้าบ่อยแล้วก็บำรุงดีล้างหน้าตลอดถึงจะอาบน้ำวันละครั้งแต่หน้านี่ล้างวันละ2ครั้งนะจ๊ะอะไรอย่างนี้คือมาร์กพวกเนี้ยที่แก้วเอามาพูดเนี่ยราคามันไม่ได้สูงมากถ้าเป็น My Beauty Diary มันจะสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ถ้าใครมีงบก็ใช้ได้เหมือนกันอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะจ๊ะต่อมานะคะมาที่อย่างสุดท้ายแล้วคิดว่าน่าจะซื้อซ้ำเร็วๆนี้แต่ว่ายังไม่ได้สอยมานะก็คือสเปรย์น้ำแร่นะคะแก้วเป็นสาวที่ติดสเปรย์น้ำแร่มากๆนะคะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนแต่ที่รู้สึกว่ากำลังชั่งใจอยู่ก็คือ2แบรนด์นี้ที่ว่าเฮ้ยจะซื้ออันไหนดีก็เป็น Oguma ที่หลายๆคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวอะโลเวล่าก็น่าจะเทใจให้กับตัว Etude เนาะเขาเรียกสเปรย์ที่มันละอองละเอียดคือฉีดให้ดูหลายคลิปมากๆแล้วมันก็ช่วยให้ผิวฉ่ำวาว แล้วจะบอกว่าถ้าได้ยินเสียงคือมันจะหมดแล้วไงให้ความเย็นสบายผิวนะสำหรับสเปรย์น้ำแร่เป็นสิ่งที่แก้วจะซื้อซ้ำๆแล้วก็น่าจะเปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆก็คือถ้าซื้อซ้ำแบรนด์ไหนก็เดี๋ยวจะมาพูดกันแต่แก้วคิดว่าสเปรย์น้ำแร่จะเป็นสิ่งที่แก้วซื้อซ้ำเรื่อยๆใช้ไม่ขาดนะคะผลลัพธ์ก็คือไม่ได้เห็นผลชัดเจนว่าผิวเราดูขาวหรือว่าอะไรขึ้นแต่ว่าความรู้สึกใช้แล้ว Makeup ติดทนแล้วก็งานฉ่ำวาวมาสดชื่น สบายผิวหน้าที่ไปโดนแดดมาหรือว่าไปกินข้าวออกไปข้างนอกแล้วหน้ามันแบบไปเจอแสงแดดมาเงี้ยพอฉีดเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันดู soft หน้ามันดูเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะคะสำหรับของที่ซื้อซ้ำๆแล้วก็จะซื้อซ้ำๆใน EP ที่ 1 ของเรานะคะ หรือว่าตอนที่ 1 ของเรานั่นเองมันได้เกิดขึ้นมาแล้วนะจ๊ะแต่ว่า คลิปต่อๆไปต่อๆไปอะไรเงี้ยก็ไม่ขอลงเวลาว่าจะมาเมื่อไหร่เพราะว่ามันน้อยมากๆที่จะมีเครื่องสำอางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่ซื้อซ้ำนอกจากของใช้ส่วนตัวเช่นยาสีฟันแปรงสีฟันหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้จริงๆนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วพูดคุยคอมเมนต์กันได้ว่าของอะไรที่ทุกคนซื้อซ้ำๆบ่อยๆซื้อมาใช้ถ้าแก้วอ่านแล้วแบบเฮ้ยน่าสนก็อาจจะไปลองซื้อมาใช้บ้างหรือว่าอะไรเงี้ยก็แนะนำกันเข้ามาได้หรือว่าคุยพูดเล่นหรือว่าทักทายว่าเฮ้ยยูผมไม่ได้สระอีกแล้วนะอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกันนะคะคือก็ยินดีตอบถ้าเห็นก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยจริงๆนะคะแก้วคิดว่าคลิปน่าจะออกจันทร์พุธศุกร์เวลา1 ทุ่มพยายามจะออกคลิปแต่ถ้าวันไหนเลทวันไหนไม่มีวันไหนอะไรเงี้ยก็พยายามทำให้คลิปออกอาทิตย์ละ3วันเพื่อจะให้ทุกคนได้จำหน้ากลมๆแบบนี้ไว้นะคะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาดูกันเรื่อยๆพยายามจะทำคลิปตอบแทนทุกคน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะคะวันนี้มาหมดซึ้งตรงช่วงสุดท้ายนะคะก็ขอลากันไปเท่านี้ดีกว่าเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดเมนต์นะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย